เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เราได้ จัดแสดงนิทรรศการ ซึ่งเป็นงาน ที่ เราตั้งใจไว้ว่าจะจัดตั้งแต่ ต้นปีและคิดไว้อยู่ในจิตใจเนี่ยว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ย เราอยากจะทำงานเกี่ยวกับในหลวงแล้วก็ได้ เชิญศิลปิน จากชุมชนนะฮะจากชุมชนและเป็นคนใกล้ๆอยู่แถวนี้ ที่เป็นคนทำงานศิลปะแล้วเป็นคนนักออกแบบเป็นแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นศิลปินจากต่างจังหวัด นะฮะ ศิลปินในที่แสดงในครั้งนี้นะฮะมี ทั้งหมด6คนนะฮะ
ตอนนั้น อุยถามว่าหนิงอยากแสดงงาน ศิลปะให้ในหลวงเกี่ยวกับในหลวงไหม เราก็บอกว่าเฮ้ยอุยเราไม่ใช่ศิลปินเราไม่กล้าทำหรอก อุยบอกอุยก็ทำงานผ้าอย่างที่ถนัด ก็เลยงั้นก็จะลองดูนะจะพยายามบอกอุยอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะสำเร็จไหม ก็เริ่มงานจากที่มีรูปคุณทองแดงด้วยนั่นเป็นใช้เป็นปะผ้าคือส่วนตัวเป็นคนทำ quilting ทำผ้าห่มทำเรียนจากที่อเมริกานะคะ ก็พอรู้เทคนิคเรื่อง quilting เย็บผ้าก็เลยเริ่มงานนั้นก่อนแล้วก็พอไปได้เราก็เริ่มงานที่เป็น threading ก็คืออันที่เป็นในหลวงที่ใส่แว่นหวังว่าทุกคนคงชอบงานนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี้ณัฐพลเนี่ยเป็นศิลปิน ที่ทำงานเกี่ยวกับ ภาพพิมพ์นะฮะภาพพิมพ์แกะไม้ วันนี้ ณัฐพลก็มีชิ้นงาน ภาพพิมพ์แกะไม้รูปในหลวงนะฮะ มาให้เราได้พิมพ์ภาพด้วยตัวเองเพื่อจะเอากลับไปไว้ที่บ้านเป็นที่ระลึกเป็น ไว้เป็น สิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือได้เก็บงานศิลปะได้รูปในหลวงกลับบ้านนะฮะแต่ว่าทุกคนต้องทำด้วยตนเองก็คือ คอนเซปต์ ก็คือว่าถ้าเราทำภาพพิมพ์ชิ้นนี้เนี่ยด้วยความเพียร ยิ่งเราเพียรมากเราก็จะได้งานที่ดีมากนะฮะ เอากลับไปเดี๋ยวให้ณัฐพลคุยอะไรหน่อยนะฮะกับงานชิ้นที่แสดงในห้อง
ผมจบ วิจิตรศิลป์แล้วฮะแต่ว่า เปิดสตูดิโอแถวช้างคานแล้วก็ทำงานอยู่แต่สตูดิโออุ้ยก็โทรมาบอกว่าอยากได้ งานเวิร์กช็อปพิมพ์ภาพพิมพ์เฉยๆแบบพิมพ์ก่อนวันที่5แบบเหมือนพิมพ์แจกฮะแบบเฉลิมฉลองแต่วันเกิดแล้วผมก็อ๋อโอเคฮะตกลงฮะเดี๋ยวผมช่วยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ผมก็อยู่แถวนี้ประจำอะนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้มา ที่นี่บ่อยๆ แล้วก็เลย พี่แกก็เลยชวนมาบอกว่าเรามาทำงานนี้ด้วยกันไหมเผอิญว่ามีงานเก่าอยู่ด้วย แล้วก็มีงานใหม่อยู่ด้วย ก็เลยเอามา ร่วมแสดงด้วย เพราะจริงๆก็เขียนในหลวงอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ ตั้งแต่ในหลวงเสียไปก็เขียนในหลวงยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็เขียนแทบทุกวัน งานผมก็ จะสื่อออกมาเรื่องความอบอุ่นของคนที่ได้เกิดมาในร่วมแผ่นดินเดียวกัน กับในหลวงของเรา
เป็นภาพที่เกี่ยวเป็นรูปภาพของในหลวงนะฮะแต่ว่าเป็น ภาพที่เป็นเหมือน เป็นตารางมาต่อๆกันมันไม่ชัดนะฮะ ก็คือ เป็นภาพที่บางครั้งเนี่ย เราจะไม่เห็นในหลวงอีกแล้วเราจะเห็นภาพเบลอๆแต่เราจะนึกอยู่ในความทรงจำนึกถึงคำสอนของในหลวงนะฮะ แล้วก็ในผลงานในชิ้นนี้เนี่ย ผมทำเป็น ใช้ คำสอนของในหลวงอยู่ชิ้นหนึ่งคือ ว่าด้วยเรื่องของความเพียรนะฮะก็คือมีชิ้นหนึ่งที่เป็น รูปพระมหาชนกกับ นางมณีเมขลานะฮะ ที่เป็นสีชมพูกับสีเหลือง ก็คือสีนี่ก็เป็นสีของในหลวงนะฮะเป็นสีที่เป็นวัน เป็นสีของพระองค์นะฮะแล้วก็ จะสื่อว่า ในส่วนที่เป็นความเพียรเนี่ย ก็คือในหลวงท่านย้ำไว้สม่ำเสมอว่าให้ทุกคนมีความเพียร นะฮะทำอะไรก็มีความเพียรเราจะสำเร็จในวันหนึ่ง
เจริญพร คุณพันเอกแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาพูดถึง ความรู้สึกทุกคนที่มีต่อพ่อหลวงของเราคือพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่ เป็นพ่อของคนชาวไทยอย่างเดียวนะ ท่านเป็นพ่อของ โลกก็ได้ เป็นของทุกประเทศ ที่ พระเจ้าอยู่หัวท่านได้ ทำอะไรหลายๆอย่างที่คน ทั่วโลกได้รับรู้ที่ แต่ละประเทศนี่อาจจะมีความภูมิใจแต่ละอย่างเราอาจจะไม่ถึงกับ เหมือนกับประเทศอื่นต่างๆแต่เรามีความภูมิใจที่ว่าเรามีพ่อหลวง ที่ ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้นะ ซึ่งอาตมาคิดว่าอาตมาก็ประสบการณ์เรื่องของพระเจ้าอยู่หัว ก็อาจจะมันจะมีไม่มากพอเท่ากับ ผู้ พ่อแม่หรือ ผู้สูงอายุทั้งหลายนะไม่ใช่ผู้สูงอายุคือผู้ประสบการณ์ของพระเจ้าอยู่หัว
เป็นดวงดาวเป็นดวงเดือน เป็นเหมือนแม่